สวัสดีครับ ครับผมสวัสดี FC ด้วยครับผมกับช่องรถไถซิ่ง by supertum channel นะครับฝากเพจไว้ด้วยครับอีกหนึ่งเพจนะครับเกษตรยุคใหม่ by supertum channel นะครับผมอ่ะวันนี้ FC หลายคนถามนะครับว่า ทาง เจ้าของช่องเนี่ยทำอาชีพอะไรบ้างยังไงบ้างนะครับผมก็ เอาเปิดเผยแล้วกันเนาะก็ ขายรถนะครับผม ขายรถยนต์นี่แหละรถมือสองนะครับขายรถมือสองเดี๋ยวชื่นชอบในการทำเกษตรด้วยแล้วก็ ทำคลิปเกี่ยวกับรถไถด้วยนะครับผมก็ฝากด้วยวันนี้ก็เลย ว่างๆนะครับไม่ได้ไปเข้าไร่เข้าอะไรนะครับผมก็มีรถมาขายหนึ่งคันนะครับเผื่อให้ FC ใครๆที่อยากได้นะชมเลยครับคลิปนี้ผมลดราคาให้ ราคาเฉพาะ FC ช่องรถไถซิ่งซิ่ง by supertum channel นะครับผมเดี๋ยวพาไปชมนะครับว่าราคาเท่าไหร่นะครับเดี๋ยวพาไปชมเลยครับไป ครับคันนี้ก็จะเป็น Isuzu d-max นะครับผมเป็นตัว hi-lander 4 ประตูนะครับผม มาดูเลยครับสวยเดิมบางครับคันนี้ ก็หน้าเล่มสวยครับเป็นรถมือเดียวนะครับผมรถมือเดียวนะครับ ก็ยางก็ 95% ได้ครับแม็กก็สวยๆนะครับนี่แม็กยางครับตามสภาพนะ อ้าวราคานะครับผม บอกกันเลยไปก่อนแล้วกันนะครับผม 199,000 บาทนะครับ 199,000 บาทนะครับใครที่อยากได้นะครับผมคลิปนี้เลยนะครับผมพร้อมโอนแล้วกันนะฮะมีเล่มนะครับผมเนาะ ถ้าไม่ใช่ในคลิปนี้นะ ผมตั้งขายอยู่ที่ 203,000นะครับ239นะครับคันนี้ เฉพาะคลิปนี้ก็ 199,000 บาทใครที่อยากได้รถสวยๆไปใช้งานนะครับรถมือเดียวสภาพสวยๆเลยนี่รูปทรง4ประตูตัวยกสูงนะครับ รถมือเดียวครับผม นี่ เดี๋ยวพาดูรอบคันครับเดี๋ยวพาดูความเดิมความบางนะครับผม ฝากด้วยนะฮะคันนี้ 199,000 บาทเท่านั้นนะครับคลิปนี้คลิปเดียวนะ ตามสภาพนี้เลยครับสวยๆครับดูยางครับผม เอาไปเข้าไร่เข้าสวนไปใช้งานชีวิตประจำวันได้ครับผมยางสวยๆครับใช้กันยาวๆนะครับยางสวยๆใช้กันยาวๆนะครับผม เดี๋ยวเปิดห้องเครื่องหน่อย เดี๋ยวมาดูภายในครับความเดิมเดี๋ยวดูห้องเครื่องก่อนเนาะอันดับแรกการดูรถก็จะดูห้องเครื่องว่ามันเดิมไม่เดิมนะครับผมเนาะ ถ้าเดิมซื้อได้เดี๋ยวบอกนะครับดูแม็กเลเนอร์สวยๆเลยคันนี้นะ นี่นะใครอยากได้นะโอเคเลย เดี๋ยวพาดูห้องเครื่องครับ เอาสภาพ อย่างนี้เลยครับผมดูสิครับสวยๆครับใช้ได้นะครับแอร์ CD ไฟใช้ได้ทุกระบบนะครับผมแอร์ CD ไฟเย็นนะครับ เย็นเลยนะครับ นี่ ภายในก็สะอาดสะอาดเลยครับผม นะครับหน้าปัดเรือนไม้นะครับผม สวยนะครับ นี่ ก็มีรอยการใช้งานนิดหน่อยครับขาดเดี๋ยวซ่อมได้ครับไม่เป็นไรครับตัวนี้ นี่ ดูภายในครับสวยเลยครับ199ครับผม ใครอยากได้ทักเข้ามาเลยครับผม ใครอยากได้นะคลิปนี้เลยครับโอ้สวยมากเลยครับรถไม่ค่อยได้ใช้งานนะครับ เจ้าของเดิมมีรถหลายคันนะครับผมทำงานเป็นเจ้าหน้าที่ธนาคารแบงค์นะครับเป็นเจ้าหน้าที่แบงค์นะฮะเอามาขายให้นะครับผม ดู ความเดิมครับนี่ เดิมๆจากโรงงานครับผม สวยครับใครได้คันนี้ไปถือว่าโอ้สุดยอดเลยครับ ราคานี้ไม่มีแล้วนะ ใครที่ซื้อไปต่อยังได้เลยครับดูสิครับความเดิมนะครับนี่ฮะรอย เม็ดอาร์คจากโรงงานครับ รอยยิง สีโคลนจากโรงงานสวยๆเลยครับผม โอ้สวยเดิมบางมากครับดูน็อตเดี๋ยวพาดูน็อตดูตะเข็บข้างนะครับผมสวยไหม สวยนะ ใครอยากได้ครับใครอยากได้ 199,000 บาทเท่านั้นนะครับดูสิครับน็อตไม่ขยับเลยครับผม ดูสิครับ สวยครับผม นี่ครับ น็อตไม่ขยับนะครับ อันนี้สวยเลย อยากได้ไหม อยากได้จัดไปครับผมโอ้ให้ดูขนาดนี้นะครับเอาเดี๋ยวดึงให้ดูข้างหน้าเดี๋ยวว่าโกหกกันอีกนี่ฮะ เดิมครับเดิม อย่างนี้เลยนะครับใครอยากได้นะเฉพาะคลิปนี้เท่านั้นนะ <laughs> เอ้ยสวยครับบอกเลยว่าสวยคันนี้ สวยสะอาดเหมือนใหม่นะครับรถใช้งานน้อยมาก ครับ ปีลิก โอ้ เนี่ยสวยๆครับดูไฟกระจกครับผม หลังคาครับคลิปนี้เลยนะ เนี่ยสวยไหม นี่ สียังเดิมๆบางๆนะครับดูสิครับอ้าวนี่ฝากระโปรงครับยังไม่มีรอยขัดน็อตใดๆนั่นเลยครับนี่ฝากระโปรงนะครับ สวยไหม ผมว่าเดิมครับใครได้ไปนี่โคตรคุ้มครับราคานี้หาไม่ได้แล้ว เอาไปขายต่อยังได้เลย <laughs> ดูสิครับยังไม่มีรอยขันแม้แต่นิดเดียวเลยครับนี่เห็นไหมแผ่นเพจคานหน้าเดิมนะครับรถอย่างนี้เดิมการันตีได้เลยครับผม การันตีได้เลยคันนี้เดิมนะครับ เครื่องแห้งอยู่ครับแห้ง เครื่องก็แห้งๆนะครับผมถือว่าโอเคนะแห้งนะครับ ก็บอกกันตรงๆด้วยนะครับผมคลิปนี้มัน ก็ตามราคาครับก็มี ซึมนิดๆนะครับนิดเดียวนิดเดียวนะครับถือว่าไม่ซีเรียสนะครับผม ดูที่วัดน้ำมันครับมันดันหรือเปล่าครับ ก็สวยนะครับผมมีนิดๆหน่อยๆครับผม ก็ตามการใช้งานนะครับผมแต่ผมว่าราคานี้คุ้มไหมคุ้มครับผม4ประตูได้สภาพเดิมอย่างนี้สวยๆเลยครับผมนี่ สวยมากครับ เดิมจริงนะครับผม สตาร์ทฟังเครื่องให้หน่อยฮะ นี่ เดี๋ยวฟังเครื่องครับฟังเครื่อง ไฟตายังเดิมๆนะครับมันจะเป็นเอกลักษณ์ของเขาคือการใช้งานมันจะเหลืองๆนิดหน่อย นี่ฮะ มา เปิดฝาให้ดูเลยครับ หัวจุงหัวฉีดแห้งนะครับ โอ้สวยสะอาดดีครับผม ไอไม่ขึ้นครับไอไม่มีนะคันนี้ไอไม่มีเลยนะครับผม โอ้ถือว่าโอเคนะคันนี้นะ ผ่านนะครับผมคันนี้โดยรวมโอเคครับ โอเคพุทธิตามไปเลยครับ สวยนะถ้าใครได้คันนี้ไปถือว่าสวยมากเลย สวยครับผมเอาดูคัดจุงคัดจีข้างล่างครับให้เห็นจะๆเลยครับเดี๋ยวว่าไม่แน่นะครับผมว่ารถสวยเป็นยังไงนะครับนี่รถสวยเป็นไงนะ นี่ พาดูเลยขอบกระบุงกระบะก็มีรอยนิดหน่อยครับนี่มีรอยนิดหน่อยนิดเดียว ไม่ซีเรียสนะฮะถ้าไม่ซีเรียสนะนิดเดียว เดิมทุกจุดนะครับผม ทักทายเข้ามานะฮะโทรเข้ามาก็ได้ครับ 0973035806 นะครับผม เบอร์ผู้จัดการตั้มครับ เดิมนะครับ ถ้าใครได้คันนี้ไปถือว่าสวยมากครับ199ครับ เอาไปเลย199พร้อมโอนครับผม หลังจากคลิปนี้ก็ 230,000นะครับ <laughs> ตั้งอยู่ 230,000นะแต่ให้ในไลฟ์คลิปพิเศษนี้เท่านั้นนะ คลิปพิเศษนี้เท่านั้นนะครับ ดูใต้ท้องหน่อยนะครับ ยางอะไรเดิมๆยังมีเลยฮะ โอเค ดูท้ายครับท้ายโอ้ท้ายบอบบางครับสวยมากเลยเนี่ย สวยนะครับ คันนี้บอกว่าเลยว่าสวยครับสวยนะครับ ไม่มีการจิ้มทุงจิ้มท้ายมาครับผมน็อตทุกตัวยังไม่มีรอยขันรอยแงะ นะครับกระบะแม็กไลเนอร์สวยๆดีๆอยู่ครับผม เอาเปิดให้ดูก็ได้ครับโอ้ยโคตรใหม่นะครับคันนี้ ใครได้ไปถือว่าสุดยอด นี่ฮะการดูรถครับผมจุดสำคัญนะครับนี่อย่างนี้เลย ครับ รถเดิมครับ 100% ครับการันตีเลยนะครับการันตีรถเดิมครับอ่ะดูคัสซีครับผม อ่ะคัสซี เอาแผ่นเพจนะครับ เลขคัสซีนะครับ สวยๆครับ ดูข้างล่างครับผมโอ้สนิมยังไม่เกาะเลยครับสวยๆมากสวยมากเลยครับ โอ้ถือว่าโอเคครับผม สภาพคันนี้เอาฝากไว้ด้วยนะครับผมใครอยากได้นะครับ Isuzu d-max นะครับ hi-lander 4 ประตูนะครับผมคันนี้ 4 ประตูเครื่อง 2.5 cc ปี 06 นะครับแต่จดปี 5007 นะครับผมแต่หน้าเล่มคศมันเป็น 06 นะครับราคานะครับทุบราคาในคลิปนี้เลยครับ199นะครับผมฝากไว้ด้วยครับสวัสดีครับ